อะไรอ่ะทำไมอ่ะ แย่มากเลยนะเราสองคนอ่ะ แย่มาก อู้อู้มาสองคนค่ะ แต่ว่าเข้ามาคนเดียว เพราะว่าเพื่อนเราอยู่ข้างนอก
อ๋อไม่กล้าเข้ามา
ใช่ ไอเอ้ย ดูนี่นะเพื่อน
หิน
หินแร่พวกหินทราย
ใช่ ใช่ใช่หินแร่หินทรายหินกากเพชร หินกากเพชรเขาทางอะไรนะเขาเรียก ศูนย์ที่เขามาตรวจน่ะเขาบอกให้เอาป้ายมาปักไว้
ว่าห้ามจับ
ใช่ อ่ะทีไม่ต้องส่อง
อืมอ่าอ่าใช่ต้องไม่ส่องค่ะ
เห็นไหม ระยิบระยับเลย
ใช
ข้างบนมันก็มีนะ
่ นี่ดูนี่
ข้างบนมันก็มี ข้างบนมันมีชัดแจ๋วมันเป็นทั้งก้อนเลยนะ
อืมตอน
เป็นทั้งก้อนลงมาเลย
อันนี้มันเหมือนกับแค่
มันโดนจับ
ไม่เยอะแล้วเนี่ย
จ้ะเพราะว่าเวลาคนเดินมาตรงเนี้ยคนก็จะชอบจับชอบจับ
อื
ทีนี้เราก็ไม่ได้เอาป้ายมาปักสักที
ม เข้าใจได้เลยค่ะ
นะ ข้างในนี้ก็จะเป็นที่ไม่อ่ะหลวงพ่อบอกว่าเป็นที่ของคนทับคนทัน
โอ้ย
อ๋อคนทับคนไทย
จ้ะ ของกลุ่มคนทับคนทัน ภพหนึ่งภูมิหนึ่ง
อืม
ของเขา
ดีแล้วที่คนเฒ่าไม่ต้องเข้ามา
พ่อ จ้ะ
เดี๋ยวปวดหลังอีก
ใช่ แต่เขามากันนะอยู่
อืม
ที่นี่พญานาคดำเยอะเนอะ
ใช่
เยอะใช่ไหม
เยอะค่ะ
ใครหาโคตมะเยอะนะ
เยอะใช่ไหม
เยอะ มีมีทั้งสี่เหล่าอ่ะ
มันติดปูน มีแต่ปูนตรงนั้นลูกกี่เผ่าพันธุ์นะ โอ้โหแต่ละก้อนดูอะเมื่อก่อนนี้ชีมาคนเดียวที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ดู ตรงนี้ดูดูสิ
อืม แต่ตรงนี้ยังกับลำตัวเลยนะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งชีจะไปชีจะไปนั่งอยู่ตรงโน้นชีนั่งสมาธิอยู่โน้น
อืม
ชีจะไปนั่งสมาธิตรงโน้นแล้วชีก็ไม่ออกไปนะชีจะนอนสมาทานนอนอยู่ในนี้สามคืน
อืม
อยู่ดีแผ่นดินตรงเนี้ย อย่างนี้เราก็ตกใจ แต่เออช่างมันเถอะเรามาทำความดีคงไม่เป็นไรหรอก
อืม ใช่
แล้วก็หายไป สามวัน ทำให้เห็นวันเดียว
อืม
อืม
ไม่มาให้เห็นเลยพอเราบอกเออช่างมันเถอะถ้ามันจะตายอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ก็ตั้งแต่นั้นมาไม่กล้ากลับมาอีก
<laughs>
มัน ก็กลัวอยู่นะ
ก็กลัวอยู่
ก็กลัวอยู่นะ ก็กลัวอยู่นะ ตอนนั้นบ้าบิ่นเนาะ บ้าบิ่นเห็นก็ทำกันก็อยากทำ เห็นก็สู้กันก็อยากสู้ตอนนี้ไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหว
อุ้ยเจ้เหมือนหน้าเลย
อืม
เพราะว่าท่านมาประจำท่านมาประจำมาจำอยู่เนี่ยเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันถึงจะเปิดที่นี่ได้
อืม
ถึงจะเปิดตรงนี้เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมได้ ไม่งั้นเปิดไม่ได้ ที่เป็นเทวดาเขาไว้ใจ เปิดเปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งที่เก้าของจังหวัดสระบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งที่เก้าของจังหวัดสระบุรี นี่คือขอต่อ จะสร้างไปเรื่อยท่านก็สร้างของท่านไปเรื่อยๆ บางคนมาชีพามาเขาไม่คุยด้วยเลยนะเขาเดินตั้งจิตอย่างเดียว
อืมปิดวาจา
เขาโอ้โห จ้ะเขาเดินเข้ามา เมษาทุกปี
อืม
ของทุกปี
เมษาของทุกปี
เมษาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษาถึงสามสิบเมษา
อืม
ทุกปี เพราะท่านเปิดมาได้เกือบยี่สิบยี่สิบปีได้มั้งจากปริวาส ท่านมาอยู่นี่ได้ค่ะตั้งแต่พศสามห้า
โอ้
ตอนนี้เท่าไหร่ โถงนี้ก็จะเป็นโถงหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดฝั่งนี้ฝั่งทางนี้อันนี้จะบรรจุพระได้เป็นพันอะ
อื ม
ทั้งพระทั้งโยมทั้งคนทั้งพระทั้งโยมทั้งเนน
นี่แหละ ที่หนูหาอยู่
จ้ะ ตรงเนี้ย จะมีพระประธานอยู่ข้างล่าง จะช่วงปริวาสจะช่วงบ่ายจะมาปฏิบัติกับตรงนี้แหละ
อืม อู้ยแม่ระวังค่ะ
เขาตรงนี้
แม่บอกเขาไม่ดี
ใช่ข้อเข่าไม่ถึง มันไม่มีใครเรียกใครไม่ถูก
อ๋อ
เราเดินต้องคอยระวัง โถงนี้จะเป็นโถงที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตั้งแต่เขตนี้ไป มีจุคนได้พระด้วยโยมด้วยเณรอุ้ย
โอ้ยมีบันไดขึ้นไปอีก
จ้ะ บันไดนั้นจะขึ้นไปกุฏท่านเจ้าคุณ
อ๋อกุฏท่านเจ้าคุณอยู่ข้างบน
จ้ะกุฏจ้ะท่านจะนอนลง
อ๋อ
ที่ท่านที่ท่านนอนลงอ่ะ ที่เขาเรียกอะไรพระเข้านิโรธเหรอ เวลา
ค่ะ
เวลาจะจะสมาทานเข้าพรรษาหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
จะสมานั่นแหละท่านจะ กล่องหนึ่งที่พระส่วนใหญ่จะเข้าไปนั่งสมาธิ
อุ๊ย
แม่หมดเรา
แม่หนเรา แม่ไปหนูก็ไป
ค่อยเดิน
อุ้ย
ขึ้นมาข้างบนนี่นะแล้วถ่ายไปข้างล่างอะสวย
อืม ค่อยๆนะแม่
ต้องค่อยๆก้าว
อืมแต่บันไดแข็งแรงดีมากเลย
ใช่จ้ะ บันไดหลวงพ่อเขาทำให้เมื่อก่อนมันไม่แข็งแรงนะ
อืม
นะมองถ่าย มึงส่องกล้องไปข้างล่างจะสวย บ้าน
เหมือนเบื้องเบื้องบางบทเหรอครับ
จ้ะมึงบท ทำมาแจก ขออนุญาตดูนะเจ้าค่ะนะ
เนี่ยขอขออนุญาต
เขาไม่มารบกวน ขึ้นไปตรงนั้นแล้วเราส่องลงไปอ่ะ
อืม
เราก็รู้รู้วิธีแล้วว่าเออเพิ่มไปถึง ก็ไปเรียนแผนมา บอกว่าเฮ้ย เครื่องนอนไม่มีก็บอกว่าขึ้นไปชั้นสี่นะพอเราขึ้นไปปุ๊บ เขาเรียงกันประมาณห้องหนึ่งอยู่ได้ประมาณห้าสิบคนแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเป็นกลุ่มของแบบว่าผู้บริหารมั้งเรื่องของ
ไฟยังลองเลย
มีกระทะหมู ว่าไงนะ
ไว้
ไวเออ
ไม่เราอยู่วัดแรกค่อนวันเธอ
วัดนี้สถานที่คนเที่ยวน่ะมันกว้าง กว่าจะเดินจบน่ะ บางทีกว่าจะเดินจบกว่าจะนู่นนี่นั่นกว่าโยมแต่ละคนบางทีเขาก็เซลฟี่แล้วบางเนี้ยบางทีสองชั่วโมงสามชั่วโมง
อืม
โอ้
เขามาทำคอนเทนต์ด้วยอะไรด้วยนี่ยิ่งนาน
อืม
บางคนก็จะมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนตัดต่อ
เราก็ต้องอยู่กับเขา ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนะ
อืม
นักเรียนที่ส่วนใหญ่ เนี่ยกุดกุดแดงอันนี้ก็จะเรียกว่ากุดแดง
ทำไมถึงเรียกว่ากุดแดงคะแม่
ก็ไม่รู้นะหลวงพ่อเรียกกุดแดงเพราะว่าจะเมื่อก่อนจะปั๊มพระจะปั๊มอะไรจะขึ้นมาปั๊มตรงนี้
อ๋อ อ๋
โอ
นะ
อ
้
ปั๊มพระ อันนี้หลวงพ่อไม่ปั๊มละ
เพราะงั้นเศษมวลสารก็ต้องอยู่ในนี้
ใช่ใช่
<laughs>
ใช่ใช่มนต์สารจะอยู่นี้ เพราะว่าหลวงมนต์สารหลวงพ่อจะไปเอามาจากถ้ำเหว
อืม
อืม
หลวงพ่อจะลงเองหลวงพ่อไม่เคยลง
อืม
เพราะถ้ำเหวมันจะไม่มีอากาศหายใจ
ค่ะ
ถ้ำเหวมันจะเป็นอย่างนี้ สี่แยกเนี้ย
อืม แล้วที่นี่นกยูงเยอะมาก
อ๋อ
เยอะ
แม่ชี
จ้ะถ้ำเหวมันจะเป็นสี่แยกนี้
อืม
แยกนี้ไปลาวแยกนี้ไปเขมรแยกนี้ไป <laughs> พม่า
อ๋อก็คือเขาทะลุอ๋อไปเลย
ใช่ทะลุ
จ้ะ
อืมเมื่อกี้
ต้องเราจะไปอ่ะต้องใช้เขาเรียกอะไร
อืมใช้จมูกดมกลิ่นออกซิเจน
ออกซิเจน
อ่าอ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
ต้องมีออกซิเจน
อืม
ใช่ใช่
ทางออกซิเจนสำรอง
เพราะว่าเข้าลึกแล้วไม่มีอากาศ
อากาศมันน้อย
นี่เพราะจึงเลยไม่เปิดให้ใครลงไป
มีขนนกยูงสะบัดทิ้งไว้ให้ผมสักใบสองใบ
แหม
มันเพิ่งมันเพิ่งถอดไปนี่เองเพิ่งถอดไปมันเพิ่งเกิดใหม่
ยัง ยังอยากจะได้ยังอยากจะได้
ยังอยากจะได้
มันเพิ่งเกิดใหม่อยู่ มันยังไม่ทันร่วง
มีเก็บเก็บไว้บ้างไหมครับ
ข้างล่างนี้เปล่าอยู่เขาไม่ไม่ทีก็ไม่รู้อันนี้จะเป็นกุฏิที่หลวงพ่ออยู่ที่บอกขึ้นตรงบันไดแล้วมันเป็น
อ๋อ
อ๋อ
ข้างข้างล่างจะเป็นกุฏิที่ท่านนอนลง
อืม
มีโยมโอ้ช่วงนี้ไม่มีโยมมาแล้วแต่จะไม่เจอ มีโยมคนหนึ่งโยมอุปถากหลวงพ่อเขาจะมาปฏิบัติทีเป็นเดือน เขาทำธุรกิจอะไรไม่รู้ เขาได้เขาซื้อรถให้หลวงพ่อ
อืม
อืม
มันเป็นโยมอุปถากหลวงพ่อไปในตัวเขา
ค่ะ
เขาได้
อ๋อนี่ใช่ไหมที่แม่บอกหนู
ใช่ไง
โอ
ล้อรถ้ รถที่หลวงพ่อแบกขึ้นมาแล้วก็เอาปูนขึ้นมา
หลวงพ่อแบกเองหมดเลย
จ้า
อืม
โอ
จ้า
้
หลวงพ่อแบกเองแบกปูนแบกอะไรมาเองเมื่อก่อน เขาถึงตรงนี้ ก็จะมีลานหินอีกหน่อยนึง
อืม
ทำไว้เป็นวงวงวงให้นั่งสมาธิ ปูนแบกหินแบกน้ำขึ้นมาหาน้ำขึ้นมา
อืม
ปูน ขนปูนไปล้อรถ
อืม อืม
เออมันเก่งเดินได้ไป
<laughs>
อันนี้ก็อันนี้ก็หยดมาตรงนี้แหละตรงนี้นะคะหยดตรงนี้แหละ เราจะคนหามาตรงนี้ได้ นี่ไข่เขียวเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ ถ้ำดาวเขาแก้วที่มาของคำว่าถ้ำเป็นดาวเขาเป็นแก้ว
อ่า
ซึ่งต้องบอกก่อนว่า
เออ
เราสองคนใช้คำว่าสองคนนะสองคนขึ้น
สองคนนะ ไม่รวมผู้สูงวัยอย่ารวมผู้สูงวัย
<laughs> เรา เราสองคนขึ้นไปกันแค่นี้จริงๆเพราะว่าผู้สูงวัยอีกสองคนสภาพไม่พร้อม
เออ อ่า
เออ
อ่าแล้วคำว่าถ้ำเป็นดาวเขาเป็นแก้วเจ้
ทำไม
เราไปเจออะไร
มันมาจากคือมันมีแร่หิน
อืม
อ่าคำว่าถ้ำเป็นดาวหมายถึงคือด้วยความที่พอเขาขุดถ้ำหรือว่าคือเจาะถ้ำไปเรื่อยๆเป็นการกุยไปเรื่อยๆด้วยความ ถ้ำค่อนข้างที่จะโปร่ง
แล้วก่อน
ใช่
และ
ถ้ำถ้ำนี้เขาเจาะเหรอ
คือเขาค่อยๆบูรณะค่อยๆเข้าใจไหมว่าคือมันเป็นภูเขาขึ้นมาปุ๊บ
ไม่ไม่ คือ
แล้วความเป็นถ้ำเขาโปร่งของเขาเอง
อืม อืมใช่
อ่าอ่าอ่า
แล้วด้วยตัวหินที่มันกระเทาะออกเองมาเรื่อยๆผ่านกาลเวลา
เขาก็เคลียร์ที่มันหล่นลงมาไง
ซึ่งจะบอกว่าในถ้ำอ่ะค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งแล้วอากาศค่อนข้างเย็นซึ่งแน่นอนว่าคือพวกน้ำเนี่ยน้ำที่มันขังอยู่ตามหินหรืออะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลย เพราะว่ามันมีบ่ออ่างอะ ที่วางไว้อะเดี๋ยวก็รอน้ำหยดลงมาเดี๋ยวใสเดี๋ยวเย็นมาก และที่สำคัญคือพอหินมันเริ่มกระเทาะกระเทาะลงมา มันมีพวกหินแร่
ใช่
ที่มันเรืองแสงในที่มืด
อืมใช่
อืม
ในระดับหนึ่งแล้วคือมันเต็มไปหมดเลยเขาก็เลยเรียกว่าถ้ำดาว
อืม อ๋
แล้ว
แล้วมี
อ
ในส่วนหนึ่งของคำว่าถ้ำแก้ว
ถ้ำแก้วด้วย
เขาเป็นแก้ว
อ่าเขาแก้ว
คือเมื่อผ่านไปในส่วนของตามห้องต่างๆ จะมีในส่วนของพวกแร่พวกกลุ่มคอส
อืม
เป็นแร่แก้วชนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นซิตลินเอยหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวคอสเลย พวกนี้ครับ มันก็คือสามารถเอาแสงเนี่ยคือไปจ่อได้เลย
อืม
มันก็จะค่อนข้างที่จะใส นะครับ
ถ่ายฟุตเทจให้จบ
เออ นั่นแหละครับ เนี่ยแหละครับ เป็นที่มาของคำว่าถ้ำเป็นดาวเขาเป็นแก้วหรือว่าถ้ำดาวเขาแก้วนี่เองเนาะ
น้ำตาจะไหล
เดี๋ยวก็ที่สำคัญว่าในสิ่งตรงนี้ครับ ค่อนข้างที่จะยึดในเรื่องของการบูชาพญานาค เพราะเขาบอกว่ามันเป็นจุดของถ้ำต่างๆใช่
เอาเหรอพญานาคอีก
โดยเฉพาะว่า พญานาคเอ่อสายของกันหาโคตมะ หรือพญานาคสายสีดำตระกูลดำนั่นเอง
ต้องใช้คำนี้จริงๆแล้วอ่ะในถ้ำไม่ได้มีแค่พญานาคแล้วก็ไม่ได้มีแค่สีดำแต่มีทั้งสี่ตระกูล
ใช่ สี่ตระกูล
แล้วในนั้นมีสิ่งที่เรียกว่า อะไรนะคนทำ
พยนต์
คนคนทัน
คนทำ
ใช่
คนทันหรือ
คนทันคนทำ
ใช่
เมืองลับแล
ใช่แล้ว
คนทำมัน
นั่นเอง
แล้วถ้ำลับแลอ่ะเขาไม่ได้ให้เข้าประเด็นนะเพราะ
คือ เออ
เพราะว่าทางเข้าเขาแค่แค่ประมาณคน
ว่าที่นั่นดุมาก
คนตัวเล็กอะตัวบางกว่าเราอะเออ
คือถ้าถามว่ามุดเข้าไปได้ไหมอ่ะจากที่หนูเข้าไปดูอ่ะตรงตรงปากถ้ำอ่ะมันมุดได้เว้ยพี่
มุดได้
เออ
แต่ว่าพอเราเอาไฟส่องไปแล้วมันเยอะ ก็เลยไม่เข้าและอีกอย่างและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
รอบหน้ารอบหน้า รอบหน้ารอบหน้านะ
เราจะบอกอย่างนี้ว่าคือด้วยกระทำอืม
แต่ว่าแต่ว่าตรงนั้นน่ะมันมันจะต้องขอเจ้าอาวาส
เออ
จ้องเจ้าว่า
ก่อนเพราะปกติอ่ะเขาไม่ให้เข้า
อ๋ออ๋อ
เออ
เพราะด้วยความที่ตัวถ้ำอ่ะเอาง่ายๆขนาดว่าคือเห็นพี่ลูกติ๊กเขาส่องเข้าไปแล้วอะ ค่อนข้างที่จะลึกในลักษณะคือมันเป็นโพรงแค่เฉพาะพอดีตัวหนึ่งคือที่ทำไมเจ้าว่าถึงไม่ให้เข้า
อืม
อ่ะถ้ามองด้วยบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
มันลึก
อันตราย
ตามหลักวิทยาศาสตร์ธรรมดาปกติเลย
มันมีอุบัติเหตุได้เพราะมันเป็นที่มืด
อากาศ
อืม
หนึ่งเลยอากาศ
ออกซิเจน
อืม
ออกซิเจนอะไรต่างๆในถ้ำนะครับ
แล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุอ่ะเข้าออกเอาออกยาก
ช่วย ค่อนข้างยาก
ไม่แล้วแล้วสิ่งอื่นใดภายในถ้ำเนี่ยอย่างที่เคยบอกเสมอครับว่า มันมีค้างคาวซึ่งค้างคาวขี้ค้างคาวมันคือกำมะถัน
อืม
อืม
กำมะถันมันจะลดปริมาณของออกซิเจนลงไปอีกอืม
ออกซิเจนในร่างกาย
อืม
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 แล้วทำไมเราพูดเราไม่มองกล้องวะ
เนาะ
หนาว
มองกล้องสิ
นี่แหละ และตอนนี้ก็คือ
เออ
มองดีๆนะมองกล้องอะ
เราอยู่ข้างบนของ ถ้ำดาวเอ้ยอะไรนะถ้ำดาวเขาแก้ว ซึ่งเป็นจุดบนสุดของที่นี่
ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นจุดชมวิว
จุดชมวิว
แต่ไม่มีใครขึ้นมาชมเลย
อ่านั่นแหละ
มีแค่เรา
มีแค่เรา
นะครับ ก็จะเห็นบริเวณพื้นที่ค่อนข้างกว้างเป็นแหล่งเป็นไร่ทุกสิ่งอย่างและฟาร์มต่างๆเนาะอืมและที่สำคัญตรงนี้ก็ว่าเป็นจุดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเป็นกุฏเก่าของเจ้าอาวาสหรือ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ว่านักปฏิบัติธรรมซึ่งจะบอกว่าที่นี่ยังมีการที่ว่าเปิด อ่ะเขาเรียกนะปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม แล้วก็จะมีเอ่อ
อ๋อมีใช่ไหม
อืมใช่
อะไรนะ
เพราะว่าในแต่ละจุดอ่า
เขาเรียกว่าปริวาสกรรมด้วย
อ่าอ๋อปฏิวาส
มีการเปิดค่ายประวิริวาสกรรมในช่วงเมษา
ปฏิวาสปฏิวาส
ยี่สิบ
นะครับยี่สิบ
ปฏิวาส
ยี่สิบ
เมษาปีหน้าจะบอกว่าในถ้ำเนี่ยคือเหมาะกับการปฏิบัติธรรมจริงเพราะมันในแต่ละจุดเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่ว่าจะเป็นที่นั่งสบายๆเลย
นั่งกรรมฐานได้สบายสบาย
ใช่อากาศเย็นไม่มีคำว่าร้อนแล้วก็ไม่ได้ว่าหนาวจนเกินไปอืม
แล้วถ้าเดินขึ้นไม่ไหวมีลอกให้ชักขึ้นมาได้
ใช่
ใช่
อ๋อแต่ว่าเป็นการชักมือ
เนาะ
ใช่ใช่ชักมือลอก
ชักมือใช่ถูกต้องฟัง
ไม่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 
เบ็ดเสร็จแล้วบอกว่าเดี๋ยวพอขาลงเราลงอีกทางหนึ่งคือด้านหลังเขา
อืม
อืมอืม
ซึ่งว่าค่อยๆเลาะมาซึ่งจะเป็นกุฏิของเจ้าอาวาส
อืม
นั่นแหละในระหว่างที่เราเดินกันอยู่อ่ะ ก็คุยกับคุณแม่ชีนั่นแหละ
เนี่ยคุยกับแม่อยู่
ในระหว่างนั้นก็คือ โยกสังเกตแล้วแหละว่าเฮ้ยเราอ่ะได้กลิ่นละหนึ่งแต่เรายังไม่พูด
อืม
อืม
สักพักหนึ่งเราเดินพอผ่านกุฏิเจ้าอาวาสไปปุ๊บ สักประมาณสักสิบเมตร มันเป็นเสียงของเสือ
มันโฮกขึ้นมาแล้วฉันก็แบบเอ๊ะ
นี่แหละแล้วเราก็เลยหันมองหน้ากันซึ่งเราก็เลยไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันนี่หรือเปล่าซึ่งมันไม่ใช่แค่โคกแรก
เออ มันมันหลายอ่ะ
เออ นั่นแหละ ก็เลยถึงบอกว่าเออน่าจะ อาจจะเป็นหนึ่งในแบบว่า
บริวารหรือเปล่าเพราะเพราะว่ามัน
เออไม่ได้ไม่อยากจะมองว่าบริวารแต่มองว่าเป็น
เทพรักษ์
อืมอืม
เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเครื่องรางแล้วกัน
เออเออ
อ่าอ่า
เออ
อืมอืมอืม
เพราะ <coughs> พอเดินลงมาอีกจุดหนึ่งปุ๊บแม่ชีเขาก็เลยพูดว่าเนี่ย เอ่อกุดแดงซึ่งเราก็ถามว่ากุดแดงคืออะไร
อ่ากูแดงคืออะไร
อ่ะ
เขาก็เลยบอกว่า
จะบอกว่าเวลาปั๊มพระ
เป็นกุดที่ใช้ทำพวก
วัตถุมงคล
วัตถุมงคล
คือเขาเอาไว้ปั๊มปั๊มวัตถุมงคล
ปั๊มปั๊มไม่ว่าจะเป็นพระหรือพวกวัตถุมงคลหรือทำเอามาทำพวกเครื่องรางที่มันเป็นวัตถุมงคลอ่ะ
เออ ใช่
โดยการใช้พวกว่าแร่ธาตุที่เอ่อเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นท่านหามาจากในถ้ำ
ท่านไปเอามา อืม
อืม
อืม นั่นแหละแล้วในจุดที่ท่านหามาเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าถ้ำแยก
อืม
อ่าใช่
ถ้ำแยกในที่นี้คือจะแบ่งเป็นสามทาง จะไปได้ทางลาวก็ได้เขมรก็ได้จะไปทางพม่าก็ได้แต่ว่าคือยิ่งเดินเข้าไปอ่ะเอ่ออากาศมันยิ่งมีการแรงกดดันอากาศมันเริ่มน้อยลงพูดง่ายคือมัน
น้อย
อ๋อ
ต้องใช้ออกซิเจนออกซิเจนในการนี่
ไม่ไม่มีไม่มี
ต้องต้องมีอ่าถังถังออกสำรอง
อืมใช
อืม
ถึง่จะเข้าไปได้แล้วปกติอ่ะหลวงพ่อจะไปแค่ องค์เดียวคือจะไม่ให้คนอื่นไป
องค์เดียว
รูปเดียวรูปเดียว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ต้องไปเออต้องไปรูปเดียว
อืมเนี่ยแหละครับก็ว่าจะเป็น เอ่อที่มาของเอ่อวัดถ้ำเขาเอ่อ
เขาแก้ว
เวลาเวลาเวลา
ถ้ำดาวเขา
ถ้ำดาวเขา
ทำการหน่อย
แก้ว
ถ้ำ
แก้ว
แนะนำแนะนำเวลาทำการเวลาทำการหน่อยว่าวัดเปิดกี่โมงมีปิดกี่โมงไหมหรือว่าเปิด
ดาวเขาแก้ว
ปกติ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดปกติเลยครับผมเริ่มตั้งต้นตั้งแต่แปดโมงเช้าครับผมนะ
ใช่
อืมเป็นต้น
ถึงห้าโมงเย็น
อืมจนถึงช่วงห้าโมงเย็นก็คือว่าก่อนช่วงที่ว่าพระทำวัดเย็น
ไปเออ อืมเผื่อ
นั่นเอง
คือห้าโมงเย็นน่ะก็คือเขาจะทยอยลงกันแล้วพวกนักท่อง
เผื่อเพื่อนเพื่อนอยากจะมา
ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
เที่ยวอ่ะ
ใช่
เพราะเพราะเริ่มมืด
เออ
ห้ามปิด
อ่า
อ่าห้ามปิด
ใช่ใช่
แล้วเราอยู่ตรงนี้ทำไม
ชมวิวเพราะว่าแม่บอกว่าข้างบนมีวิวให้ชม
เอาชมวิว อ่าถูกต้อง
เราก็เลยขึ้นมาชมวิว
คือแม่รู้หรือเปล่าว่าเราเป็นทั้งนักล่าและนักเล่า
อืม
มันน่าจะไม่รู้
น่าจะยังไม่รู้ แต่บอกว่าคือที่นี่ว่าไม่ว่าจะเป็นองค์เอ่อเจ้าอาวาสเองเอ่ยหรือว่าพระลูกวัดเอ่ยรวมถึงทั้งทั้งคณะแม่ชีเอ่ย
อืม
ค่อนข้างให้ข้อมูลค่อนข้างแน่น
ใช่
แล้วก็คือจะจัดคุณสามารถจัดทริปมาไม่ว่าจะคนสองคนหรือว่าจะมาเป็นกลุ่มคณะครับคุณสามารถมาได้เลยที่นี่ยินดีต้อนรับครับผม
อ่าก็ทริปนี้นะครับเออสองวันเอ้ยสองวันเนอะ
สองวันหนึ่ง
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 คืน
คืนที่อยู่สระบุรีนะครับก็ต้องขอขอบคุณเกสเนาะ
คืน
ใช่
ขอบคุณเกสก่อนนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
คร
ขอบ
นะครับ
นะครับ
ขอบคุณ
ับขอบคุณ
เกต
ที่
ขอบคุณนะครับ
ครับ
เต็มใจถูกหลอกมา
ใช่แล้วก็ว่าเกตท่านนี้ก็จะโดนผูกสัญญาตลอดชีพไม่มีการลาออกหรือฉีกสัญญาทิ้งใด
ดูหน้าแล้วกัน
ใช
ได้
่
ๆยินดีมากเลยครับผมที่หลงโดนหลอกมา
แล้วก็อย่าลืมนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราต่อได้เลยนะครับกับมูสตอรี่ก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แต่
อ่
อืม
แล้วแล้ว
า
นี้ไปนะ
แล้วอาจจะมีโปรแกรมพิเศษเพิ่มขึ้นมา
ครับผม
ถูก
ใช่
ด้วยใน
ต้อง
โปรเจกต์ใหม่ก็จะมาเร็วๆนี้โปรเจกต์ใหม่เป็นการ
เร็วๆนี้ต้องใช้คำว่าเร็วๆนี้ เออ
collab ถาวรระหว่าง มูสตอรี่แล้วก็ Ghost Ranger นะครับ
ใช่ครับผม
อ่ะ
มูสตอรี่เพราะทุกที่
มีเรื่องเล่า
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่
ับ
ครับใครจะมา
ะ แล้วพี่อังเห็นปะ
เห็น
เห็นกี่ตัว
ตัวเดียว
ลักษณะยังไงเหมือนของพี่แชมป์ปะ
ไม่เป็นขาวดำ
ขาวดำ
แต่
ภูเขาเหรอ
แต่
<laughs> เฮ้ย
ไม่อยากพูดเลยคือแบบ
มึงเห็นตัวเดียวหรือมึงเห็นคู่หนึ่งเอาดี
เออ พูดเถอะ
เขาเขามาพร้อมกัน
เออ
เขามาพร้อมกันเหมือน เหมือนขี่แต่ไม่ได้ขี่
ๆอ่ะเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังว่าข้างบนน่ะมีเสือคู่หนึ่งที่เป็นขาวดำ
เออเออเออ ใช่ ข้างบนมีจริงๆไม่ได้พูดเล่นไม่ไม่ได้ล้อเล่นด้วยไม่ได้หยอกด้วยมีจริง
มีจริงๆไม่ได้พูดเล่น อืม มีจริง
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
เอ่อเสือเสือนะ
อ่า
แต่ผู้หญิงเหมือนครึ่งตัว อยู่บนเสืออีกที และสีเดียวกัน แล้วเวเวลาก้าวเดิน แขนของผู้หญิงกับขาจะเป็นพร้อมกันอ่ะ อย่างนี้ผู้หญิงจะทำอย่างนี้
อ่า นึกออกละ อืม
นึกออกแล้วคืออะไรมันเป็นไปไม่ได้อ่ะ ลักษณะ ไม่มีด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
บอกไม่ถูก
สมิงเหรอ
เพราะที่นี่คือดงพญาไฟทุกอย่างเกิดขึ้นได้
ใช่ ทุกอย่างเลยนะ
บอกเลยนะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ที่ดงพญาไฟอ่ะ
เพราะว่ากูยังเห็นเสือเสือไฟเลยที่เขาเสือไฟจริงๆแล้วอยู่ในป่าลึกนะ
เออ
มันไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในที่ที่เสือโคร่งอยู่อ่ะเสือโคร่งอ่ะเจอง่ายกว่าเสือไฟอีก
เสือไฟหายาก
ถูก แล้วตัวเสือไฟตัวเล็ก ไม่ได้ใหญ่
อืม
แต่นี้ตัวเท่าโต๊ะอ่ะ
อืม
อืมเพิ่งอ่านไป
น้องอาจจะอ้วนก็ได้นะ
อืมไม่รู้ว่ะ อ่านไปแค่เห็นอ่ะเห็นปุ๊บแล้วพอ
เออ
หยุดกึกเห็นไหมที่หยุดกึก
เออเออเออเห็น
เออน้องก็เลือนหายไป
เออเหมือนภาพมันจาง
เออภาพจาก
เออ
ร่างเดียวกัน
อย่าลืมนะว่ากูไม่เห็นอะไรแบบนี้นะแต่เดี๋ยวอยู่
เอาก็เปิดละสิ
ไม่เปิด
ไม่หรอกตอนนี้เปิดแล้ว
ไม่เปิด
ไม่งั้นก็ปิดให้พี่อังไป
อืม นะโม
เออ <laughs> กูว่าแล้วอ่ะ
ว่า
อีกแล้ว
เหมือนเพิ่มยังไงไม่รู้
มึงมึงดูเจตนาดิปากบอกไม่เหี้ยแต่ใจเนี่ยบริกรรมคาถาเปิดใหญ่เลยอีหมาย เปิดไม่พอไอ้เหี้ยเปิดเสริมเพิ่มเลยเห็นไวๆเห็นไวๆ
ก็นี่ไงจะได้เอาไปออกไง
โอมขอเปิดด้วย
อืม
เกษา เปิดด้วยโลมา
<laughs> ร้องไห้แล้วนะพี่อังร้องไห้แล้วนะ
เปล่าเปล่า
น้ำตาไหลแล้วนะ
กำลังสงสัย
เออไม่ต้องสงสัยหรอก
มึงไม่ต้องสงสัยหรอกอย่าสงสัยเยอะ
ที่นี่อย่างที่ไอ้ตุ๊กติ๊กบอกแหละว่า
ที่นี่คือดงพญาไฟ
ที่นี่คือดงพญาไฟ
ไม่ต้องสงสัยอะไรทั้งนั้น
ม้าหมี มึงรู้จักเขาว่าม้าหมีปะ ม้าตัวเท่าหมี
เออไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเพราะมันเกิดขึ้นได้
ไม่ต้องสงสัยมีเยอะมีอะไรสิ่งสิ่งที่มึงยังไม่เคยเห็นในในป่ามันเยอะเยอะจริงๆ
แล้วถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนนะหนักกว่านี้อีกนะดงพญาไฟอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ม้าหมีเนี่ยหมีม้า
เออ
หมีม้า
ตัวเป็นหมีหัวเป็นม้าอย่างนี้เหรอ
ไม่หมีตัวเท่าม้า
ตบทีหัวเปิดอ่ะ
หมีตัวเท่าม้ามึงมึงคิดดูความสูงของม้ากับความสูงของหมี อืม
พี่อังเหมือนกำลังพิจารณา
อืม
ในร่างเดียวกัน
อ่า
เหมือนเหมือน ไม่มีหัวเสือ
พอจะ search
ก็พูดง่ายๆคล้ายคล้ายๆกับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้นี่และการมึง
เดี๋ยวพอจะ search
คล้ายๆกับพวกเซนทอร์อ่ะแต่บังเอิญว่าร่างเป็นเออ
เซนทอร์ เซนทอร์ใช่เซนทอร์แต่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 ว่าไม่สุ
คล้ายๆกับเซนทอร์แต่คือข้างล่างอ่ะมีสี่ขาแล้วก็ครึ่งบนเป็นผู้หญิงจบ
เออ
แต่ว่าไม่สูงขนาดนั้น
เออ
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 นี่แหละ
ก็คือมีขาหน้ากับแขนถูกป่ะ
อืม
ไม่มีขาหลังด้วย
ไม่ใช่กูพูดถึงบางทีลักษณะบางทีเขาจะไม่มีไม่มีแขน เขาจะเป็นขาหน้าของเขา
แต่การเดินก็คือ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 ข้างบนมีแขนนะแต่แต่ว่าการเดินคือเป็นจังหวะเดียวกัน
เออก็นั่นไงนั่นไงนั่นไง เออเออเข้าใจ
เป็นจังหวะ